เดี๋ยวมื้ออื่นสิใส่ปุ๋ยให้หญ้า บ่แม่นเขาเด้นี่มีแต่หญ้าครับ เห็นเขียวๆมีแต่หญ้าเด้อครับ หญ้าล้วนๆครับหญ้าล้วนๆ ตรงนี้สิบไร่ ล้วนๆครับหญ้าครับไม่ใช่ข้าวนะครับ ดูดีๆ สภาพนี้เลย มองไกลๆเหมือนข้าว มีแต่หญ้าครับ ใช่ไหม มีแต่หญ้าเนาะ ไม่มีข้าวเลย
ปุ้มปุ้ม
อืมซื้อปุ๋ยมาไม่รู้จะใส่ ใส่เอา เอาหญ้าให้ เอาไว้ให้ควาย ดูครับมีแต่หญ้าครับมีแต่หญ้า อันนี้ขนาดนาทุ่งนะนี่ นาทุ่งที่เคยมีน้ำ ถึงหัวเข่าถึงเอวนี่ มีแต่หญ้าล้วนๆครับ ตายตายตายปีนี้ ขาดทุนยับเหมือน อย่างว่าแหละที่ผมเคยพูด โพสต์ไปแล้วครับ โอเคขอบคุณครับ รอคุณฟ้าคุณฝนอย่างว่าแหละครับ